สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ เรามาดูกันว่าจะมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนใหม่ๆเข้ามาให้ได้ปิ๊งให้ได้ spark ไหมเอ่ย ขอดูพลังงานของชาวธาตุดินก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Swords คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เป็นคนเนียบคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ด้วยบุคลิกแล้วคุณอาจจะเป็นคนดูที่แข็งดูแข็งแข็งดูแบบว่า เข้าถึงยาก The Empress ค่ะ The Moon ตัวคุณเองคาดหวังถึง คนที่จะเข้ามาต้องเป็นคนที่เพียบพร้อม ต้องเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยคุณน่ะ เหมือนกับว่าคุณวาดฝันคุณออกแบบความรักไว้แล้ว คุณออกแบบ คนเขาเรียกอะไรเนื้อคู่ไว้แล้วเนาะว่าจะเป็นแบบไหนยังไงอะค่ะ ในตรงนี้ก็เลยทำให้ยากนิดนึงเนาะที่จะตัดสินใจที่จะคบใคร เพราะเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะมันมีสเปคไว้แล้วอะThe Moon ค่ะ สี่ถ้วยอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีคนเข้ามาจีบคนเข้ามาเตาะเนาะแต่ก็ยังใจแข็งอยู่อะยังไม่ตรงสเปคอะค่ะยังไม่เปิดใจเนาะก่อนหน้านี้หรือตอนนี้มีคนเข้ามาก็เหมือนกับว่ายังไม่ชอบยังไม่ใช่อะค่ะ แปดดาบคุณเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วอะรักแล้วรักเลยรักลึกซึ้งเกินถอนตัวถอนใจค่ะก็นี่ก็เป็นหนึ่งในข้อที่ชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะเปิดใจยากเนาะถ้ายังไม่ใช่ถ้ายังไม่ตรงสเปคอะค่ะ King of Wands คุณอยากรักแบบ รักแบบมั่นคงไม่อยากคบอยากคุยแบบเล่นๆเนาะไม่อยากคุยแก้เหงาแก้เซ็งอะค่ะ10ไม้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวงานเข้างานเยอะเนาะเป็นช่วงเวลาดูแล take care ครอบครัวค่ะ10ถ้วยขึ้นมามันเหมือนกับว่าที่คุณยังโสดอยู่นะตอนนี้มันก็เหมือนกับ มีเขาเรียกอะไรอะมัน มีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือตัวคุณเองที่พยายามที่จะ active ตัวเองที่พยายามที่จะ make money หาเงินหาทองอะค่ะในช่วงนี้เนาะ The Hanged Man แล้วคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากด้วย The Lover แต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ บางครั้งบางที คุณก็ต้องรู้จักบริหารเสน่ห์ตัวเองด้วยเนาะ คนโสดชาวธาตุดิน ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของคุณ คุณข้อเสียของคุณคือคุณเป็นคนอาจจะเหมือนกับหัวดื้อหัวรั้น อาจจะเป็นคนมีอีโก้เนาะ ในตรงนี้บางทีบางครั้งอะค่ะทำให้คนเข้าถึงยาก และก่อนหน้านี้อาจจะมีคนเข้ามา มาเตาะเข้ามาจีบเนาะ เข้ามาอยากที่จะคุยอะค่ะ แต่เหมือนกับว่าตัวคุณเองแบบไม่ได้ตรงสเปค ไม่ได้ตรงไทป์ก็เหมือนกับว่ายังไม่เปิดใจอะเนาะ มันก็เลยยังทำให้โสดอยู่ตอนนี้ค่ะ ด้วยพลังงานแล้วอะ ความยุ่งความเครียดด้วยที่มีผลทำให้ตัวคุณเองอาจจะยังไม่มีเวลาให้กับใคร หรือว่ายังไม่มีเวลาที่จะเปิดใจคบใครเนาะ แต่ The Lover ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับว่า ก็มีโอกาสค่ะ ที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ แต่มันเหมือนกับว่าจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าในตรงนี้เดี๋ยวขอดูพลังงานอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าด้วยตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากสักหน่อย ถ้าไม่ตรงสเปคไม่ตรงไทยก็ยังไม่อยากที่จะ say yes นะตรงนี้เนาะ ก็ค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่คนโสดชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับ การดูแล take care ครอบครัวการ สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเองอะค่ะในช่วงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาเป็นชาวธาตุใดราศีใดเอ่ย Page of Cup ค่ะ 7 ถ้วย Queen of Pentacles King of Cup และ 6 เหรียญมุ่งเน้นไปที่ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์เป็นคนบูชาความรัก เป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วก็เหมือนกับทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เนาะ และเป็นคนที่พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาคนรักค่ะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนมีน้ำใจเนาะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานขึ้นมา เขาจะเป็นคนที่มี ความอบอุ่น ถ้าอยู่ใกล้แล้วมันเหมือนสบายใจ เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคู่คิดที่ดี ให้กับชาวธาตุดินได้ค่ะ คนคนนี้เนาะ แต่เขาก็เป็นคนที่เปิดใจยากเหมือนกันนะ ถ้าเผื่อไม่ตรงสเปค ไม่ตรงไทป์หรือว่า เขาเรียกถ้าไม่คลิกอะค่ะ เขาก็ไม่คุยเหมือนกันนะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ โอเคค่ะ ดูค่ะว่า คนคนนี้จะเข้ามาแล้ว ชาวธาตุดินจะได้ดิวได้สานต่อความสัมพันธ์ไหมเอ่ย Page of Wands ค่ะ 10 เหรียญ The Sun พลังงานด้วยพลังงานแล้วนะคะ ถ้าได้พบถ้าได้เจอกับคนคนนี้ คุณจะสานต่อความสัมพันธ์กับเขาเนาะ7ไม้แล้ว The World ค่ะ มันเหมือนกับว่าพลังงานขึ้นมาเป็นการคบเป็นการคุยกันแบบยาวๆ ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบจริงจังเนาะ เหมือนกับว่าเขาเข้ามาแล้วตอบโจทย์ชาวธาตุดินในหลายๆด้านนะคะ ตรงสเปคตรงไทป์ถูกใจได้คุยแล้ว เหมือนกับว่าถึงจะไม่ตรงสเปคทั้งหมด แต่พอได้คุยพอได้เจอแล้วอะมันมีความรู้สึกว่า แอบที่จะหลงรัก แอบที่จะปิ๊ง แอบที่จะปลื้มเขาไม่ได้อะค่ะ กับคนคนนี้นะ โอเคค่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ ถ้าได้คุย ถ้าได้ดิวเขาแล้ว 4 เหรียญค่ะ 3 ดาบ จะรู้สึกถึงความหึงหวงกับคนคนนี้กลัวใครจะเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ค่ะ หรือมันจะเป็นเรื่องของ รักสามเศร้า หรือว่ามีบุคคลที่3เกิดขึ้นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เพราะความมีเสน่ห์ทั้งคุณและเขานี่เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ มันเลยจะทำให้ได้พบกับปัญหานี้ขึ้นมาเนาะ สเตรงแต่ว่ามันก็เหมือนกับ สุดท้ายแล้วไม่อยากปล่อยมือจากกันนะคะ มันเหมือนกับพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะ 6 ดาบค่ะ และ 4 ดาบ เหมือนกับว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาจะระหองระแหงกันในเรื่องของปัญหาของมือที่ 3 ปัญหาของคู่แข่ง แล้วมันจะทำให้มีการตัดสินใจที่จะ move on ที่จะแยกย้ายเนาะ แต่ก่อนที่จะแยกย้ายเนี่ย มันเหมือนก็ตัดสินใจยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเสียดายกับ ความสัมพันธ์ที่สร้างมาหรือว่า ยังรู้สึกว่าเขายังใช่อยู่อะแต่เพียงแต่ว่าปัญหาเนี้ยมันเข้ามาแล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดปัญหากัน แล้วมันเหมือนกับมีการตัดสินใจแยกย้ายกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะขอดูพลังงานของไพ่ค่ะ เพราะว่าดูค่อนข้างที่จะเครียดดูว่าคุณกับเขาจะไปต่อกันได้ไหมNine of Cups ค่ะ Temperance และ Eight of Swords สุดท้ายแล้วมันมีการวนเวียนกลับมา คืนดี return มีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น แต่ว่ายังสามารถประคับประคองไปได้อยู่อะค่ะ เหมือนกับว่ายังไงแล้วระหว่างคุณกับเขา มันก็เหมือนเป็นเรื่องราวที่เข้ามาทดสอบใจทดสอบรักอะค่ะ สุดท้ายแล้วไปต่อในความสัมพันธ์เนาะ โอเคค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ มิกะก็ขอให้ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ และขอให้ความรักสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ